แล้วเราหันและขึ้นไปตามทางสู่บาชานและโอจีกษัตริย์แห่งบาชานออกมาต่อสู้กับเราทั้งเขาและประชาชนทั้งหมดของเขาที่เอเดรอี และยาฮูอาตรัสแก่ข้าว่าอย่ากลัวเขาเพราะเราได้มอบเขาและประชาชนทั้งหมดของเขาและแผ่นดินของเขาไว้ในมือของเจ้าและเจ้าจะกระทำแก่เขาเหมือนที่เจ้าได้กระทำแก่สีโฮนกษัตริย์ของชาวอาโมไรต์ผู้อาศัยอยู่ที่เฮชโบน ดังนั้นยาฮูอาเอโลฮิมของเราจึงมอบโอจีกษัตริย์แห่งบาชานพร้อมกับประชาชนทั้งหมดของเขาไว้ในมือของเราและเราโจมตีเขาจนไม่มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ และเราได้ยึดเมืองทั้งหมดของเขาในเวลานั้นไม่มีเมืองใดที่เราไม่ได้ยึดจากพวกเขาหกสิบเมืองทั้งเขตอากอบอาณาจักรของโอจีในบาชาน เมืองทั้งหมดเหล่านี้ถูกป้อมปราการด้วยกำแพงสูงประตูและด่านนอกจากเมืองที่ไม่มีกำแพงอีกเป็นจำนวนมาก และเราได้กำหนดให้พวกเขาถูกทำลายเหมือนที่เราทำกับสีโฮนกษัตริย์แห่งเฮชโบนโดยกำหนดให้ผู้ชายผู้หญิงและเด็กของทุกเมืองถูกทำลาย แต่ปศุสัตว์ทั้งหมดและของริบจากเมืองต่างๆเรานำมาเป็นของเราเอง และในเวลานั้นเราได้ยึดแผ่นดินจากมือของกษัตริย์ทั้งสองของชาวอาโมไรต์ซึ่งอยู่ฟากข้างของยาเดนจากลำธารอาโนนถึงภูเขาเฮอร์มอน ชาวชาวซิโดนีเรียกเฮอร์มอนว่าซิริยอนและชาวอาโมไรต์เรียกว่าเซเนีย เมืองทั้งหมดในที่ราบกิเลอาดทั้งหมดและบาชานทั้งหมดจนถึงซันคาและเอเดรอีเมืองแห่งราชอาณาจักรของโอจีในบาชาน เพราะมีเพียงโอจีกษัตริย์แห่งบาชานเท่านั้นที่เหลืออยู่จากชาวเรฟาอิตดูเถิดเตียงของเขาเป็นเตียงเหล็ก ไม่ใช่หรือที่อยู่ในรับบาของลูกหลานอัมโมนมีความยาวเก้าศอกและความกว้างสี่ศอกตามศอกของมนุษย์ และแผ่นดินนี้ซึ่งเราครอบครองในเวลานั้นตั้งแต่เมืองอาโรเออร์ซึ่งอยู่ริมลำธารอานอนและครึ่งหนึ่งของภูเขากิลาดและเมืองต่างๆนั้นข้าพเจ้าได้มอบให้แก่ชาวรูเบนและชาวกาด และส่วนที่เหลือของกิเลอาดและบาชานทั้งหมดราชอาณาจักรของโอจีข้าพระองค์ให้แก่ครึ่งเผ่าของเมนัชเช ทั้งเขตอากออกกับบาชานทั้งหมดที่เรียกว่าแผ่นดินของชาวเรฟาอิต ยาอีบุตรชายของเมนัชเชได้ยึดเขตอากออกทั้งหมด จนถึงพรมแดนของชาวชาวเกชูและชาวชาวมาคาทิต และเรียกชื่อตามนามของตนเองคือบาชานแห่งฮาวอตยาอีจนถึงวันนี้ และแก่มาคีข้าพเจ้าได้ให้กิเลอาด และแก่ชาวรูเบไนเตสและชาวชาวกาดิตข้าพเจ้าได้ให้ตั้งแต่กิเลอาด จนถึงลำธารอาโนนกลางลำธารเป็นพรมแดนจนถึงลำธารยับบอกซึ่งเป็นพรมแดนของลูกหลานอัมโมน และที่ราบแห่งถิ่นทุรกันดารโดยมียาเดนเป็นพรมแดนตั้งแต่คินเนเรตจนถึงทะเลแห่งอาราบาคือทะเลเค็มใต้ลาดเขาพิสกาทางทิศตะวันออก และข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ท่านทั้งหลายในเวลานั้นว่า ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้ประทานแผ่นดินนี้แก่ท่านให้ครอบครองบรรดาบุตรชายผู้มีกำลังจงข้ามไปพร้อมอาวุธต่อหน้าพี่น้องของท่านคือลูกหลานของอิสราเอล แต่ให้ภรรยาและเด็กเล็กๆและสัตว์เลี้ยงของท่านเพราะข้าพเจ้าทราบว่าท่านมีสัตว์เลี้ยงมากอยู่ในเมืองของท่านที่ข้าพเจ้าได้ให้แก่ท่าน จนกว่ายาฮูอาจะประทานการพักผ่อนแก่พี่น้องของท่านเหมือนแก่ท่านและพวกเขาก็ครอบครองแผ่นดิน ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านกำลังประทานแก่พวกเขาฟากข้างโน้นของยาเดนแล้วท่านจึงจะกลับไปแต่ละคนไปยังกรรมสิทธิ์ของตนที่ข้าพเจ้าได้ให้แก่ท่าน และข้าพเจ้าได้บัญชาแก่ยาฮูชาในเวลานั้นว่าตาของเจ้าได้เห็นทั้งหมดที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้กระทำแก่กษัตริย์ทั้งสองนี้ยาฮูอากระทำเช่นเดียวกันแก่ราชอาณาจักรทั้งหลายที่เจ้ากำลังผ่านไป อย่ากลัวพวกเขาเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของท่านเองทรงต่อสู้เพื่อท่าน และข้าพเจ้าได้อ้อนวอนต่อยาฮูอาในเวลานั้นว่า ข้าแต่พระเจ้าเยโฮวาห์พระองค์ทรงเริ่มสำแดงความยิ่งใหญ่ และพระหัตถ์อันทรงพลังของพระองค์แก่ผู้รับใช้ของพระองค์แล้วเพราะใครเล่าจะเป็นผู้ทรงฤทธานุภาพในสวรรค์หรือบนโลกผู้ซึ่งกระทำตามพระราชกิจ และฤทธานุ ภาพของพระองค์ได้ ข้าพระองค์ขอร้องขอให้ข้าพระองค์ข้ามไปและเห็นแผ่นดินดีฟากข้างของยาเดนแผ่นดินเนินเขาดีนี้และเลบานอน แต่ยาฮูอาทรงพระพิโรธต่อข้าพระองค์เพราะเหตุของพวกเจ้าและไม่ทรงฟังข้าพระองค์และยาฮูอาตรัสกับข้าพระองค์ว่าพอแล้ว อย่าพูดกับเราเรื่องนี้อีก ขึ้นไปบนยอดพิสกาและยกตาของเจ้าขึ้นมองไปทางตะวันตกเหนือใต้ และตะวันออกและมองด้วยตาของเจ้าเพราะเจ้าจะไม่ข้ามยาเดนนี้ แต่จงมอบหมายให้ยาฮูชาและเสริมกำลังเขาและทำให้เขากล้าหาญเพราะเขาจะข้ามไปข้างหน้าประชาชนนี้ และทำให้พวกเขาได้รับมรดกแผ่นดินที่เจ้าเห็น และเราอาศัยอยู่ในหุบเขาตรงข้ามเบธเปอร์